Cyber City Digital Life
สนับสนุนโดย COMTODAY นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่าย อ่านได้ทุกคน
Business Plus Magazine Print and Digital ครับผมกลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการ Cyber City นะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าใน Pavilion ของไทยนั้นเนี่ยใหญ่มากนะครับ ก็ด้วยเวลาของรายการที่มีจำกัดนะครับ ผมอาจจะพาชมแค่บางส่วนนะครับที่สำคัญสำคัญบูธใหญ่ๆที่เหมาะกับเราแล้วกันนะครับ ซึ่งบูธต่อไปนี้นะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปก็คือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับ เราไปข้างในกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมวันนี้ทางบูธมีอะไรมาโชว์ผมบ้างครับผม
ครับผมของเรานะครับจะเป็นบูธของกระทรวง Digital Economy คือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับซึ่งเราจะเน้นก็คือเรื่องของการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจไปสู่ดิจิทัลครับ
ครับผม อืม
อันนี้นะครับก็คือจะเป็น แผนหรือยุทธศาสตร์หลักที่เราจะขับเคลื่อนประเทศให้ไปสู่ดิจิตอลอันแรกนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ครับผม ครับผม
infrastructure ที่เราจะใช้
อืม
ในการ provide อินเทอร์เน็ต
ครับผม
นะครับของประเทศ
อือฮึ
นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยเรามีการพัฒนา infrastructure ครอบคลุมทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในเมือง หรือว่าพื้นที่ห่างไกล
ครับผม
อันนี้อันที่
ครับผม
2นะครับผมในส่วนของที่2เนี่ยก็คือจะเป็นการขับเคลื่อนประเทศผ่านเทคโนโลยีดิจิตอลหลังจากที่เรามี
ครับผม
infrastructure ที่สมบูรณ์แล้วนะครับผมรวมถึงมีการส่งเสริมของ
อือฮึ
SME หรือผู้ประกอบการนั่นเองครับผมในส่วนถัดมาครับผมก็จะเป็นการสร้างนวัตกรรมหรือสร้างสังคมให้นำไปสู่สังคมดิจิตอล
ครับ ครับผม
ครับ
ก็คือเป็นการส่งเสริมและสอนให้
เป็นส่งเสริม
ทุกคนในสังคมเนี่ย
ถูกต้องครับ
เริ่มใช้
เริ่มใช้สื่อดิจิตอลเข้ามา
สื่อดิจิทัลเข้ามา ครับผม
ครับผมอันที่4นะครับผมก็คือจะเป็นการเปลี่ยนการให้บริการภาครัฐ
ครับ
ไปสู่ digital e-government
อื
นั่นเองนะครับ
ม
ประชาชนผู้คนก็สามารถที่จะมาใช้ บริการของภาครัฐ ซึ่งสะดวกรวดเร็วมากขึ้นครับผมในส่วนที่5ครับผมอันนี้สิ่งที่สำคัญเลยครับก็คือมีการพัฒนาทรัพยากรบุคคล
ครับ อืม ครับ
นะครับให้เตรียมพร้อมสู่ยุคดิจิตอล
อืม
นั่นเองและส่วนสุดท้ายครับผมเป็นการส่งเสริมสร้างความตระหนักในการใช้เทคโนโลยีที่ถูกต้องครับซึ่งเราก็จะมีการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรบ้างนะครับ
อือฮึ อ๋อครับผมซึ่งอันนี้เป็นรูปแบบการจำลองของที่ไหนยังไงได้บ้างเอ่ย
จริงๆอันนี้เป็นการจำลองของประเทศไทยเบื้องต้นนะครับว่า
ครับผม
ในแต่ละยุทธศาสตร์ที่เราจะใช้เนี่ย
ครับผม
เป็นด้านไหนรายละเอียดยังไงบ้างเริ่มแรกเลยก็คือเรามีแผนนะครับที่จะพัฒนาว่าให้เป็นภูเก็ตนะครับจังหวัดภูเก็ตเป็น
อืม ครับผม อืม
smart city
ครับผม
ครับรายละเอียดเดี๋ยวเราเชิญด้านในดีกว่าครับ
อาได้ครับผม
อันนี้คือ Smart City นะคะ อันนี้เป็นโครงการหนึ่งที่ซึ่งจะเสร็จภายใน 2020 อันนี้จะเป็นในเมืองภูเก็ตนะคะ
ครับผม อือฮึ
อันนี้คือจะเป็นการที่เราเอาเทคโนโลยีมาพัฒนา7หลักด้วยกันคือตามนี้นะคะ
ครับ
คือมีสิ่งแวดล้อม การเงิน การท่องเที่ยว ความปลอดภัย การศึกษา การรักษา ก็พวกรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งทำไมเราต้องมีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราใช้เทคโนโลยีเยอะขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ทุกที่เดี๋ยวนี้ต่างประเทศมี
ครับ
Wi-Fi everywhere
อือฮึ
แต่ทำไมเรายังไม่ทำ แต่ถ้าเราทำทุกอย่างมันจะสะดวกง่ายขึ้นมากเลย
อืม
และคือปัญหาหลักๆของประเทศไทยคือการนักท่องเที่ยวสื่อสารกับคนเราไม่ได้
อือฮึ
แต่ถ้ามีอันเนี้ยคือมันจะทำให้แบบทุกอย่างมันง่ายขึ้นกับนักท่องเที่ยวเหมือนกัน
อ๋อครับผม ครับผม
แล้วบางทีนักท่องเที่ยวไม่ใช่คนต่างประเทศเหมือนกัน ก็เป็นคนไทย คนจีนอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมันจะทำทุกอย่างให้ง่ายขึ้นเหมือนกันค่ะ
ครับ อืมครับก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยที่บูธต่อไปกันต่อครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่กันที่บูธของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งบูธที่ตอนนี้เนี่ยกำลังผลักดัน
ใช่ครับ
ให้เราสตาร์ทอัพมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นถูกไหมฮะโอเคเดี๋ยวเล่าบูธคร่าวๆดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรมาโชว์ให้เราได้ทราบกันบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับก็เริ่มแรกก่อนเลยนะครับทางด้านบูธของ Startup ก็จะมีในส่วนของ
ครับ
งาน Startup Thailand นะครับซึ่งเราจัดประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับปีหน้าครับเราจะมีการจัด Startup Thailand ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่ง
อืม
จะเป็นครั้งที่ 2 ของเราแล้วนะครับ
ครับ
คือนอกจากกรุงเทพแล้วนะครับเราจะมีการจัดเป็นงานใหญ่ที่ในช่วงเดือน 5 นะครับเดือนพฤษภาคมก็จะมีในส่วนของภูมิภาคอื่นๆด้วยนะครับคือเราจะแบ่งเป็นในส่วนของทางภาคเหนือเองนะครับก็ศูนย์กลางจะอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ
ครับผม อือฮึ ครับผม ครับผม
ซึ่งเราก็มีความร่วมมือกับทางมหาลัย แล้วก็ของการค้าของทางด้านเชียงใหม่อยู่แล้วนะครับครับในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเราก็จะมีความร่วมมือกับทางด้านของขอนแก่นนะครับเขาจะเป็นแม่ข่ายของเรานะครับในด้านของในภาคอีสาน
ครับ ครับ
ซึ่งใครมีผลงานสตาร์ทอัพอะไรนะครับอยากจะปรึกษาหรือว่าอยากจะขอทุนอะไรก็ตามนะครับก็จะไปรวมกันอยู่ที่ขอนแก่นนะครับส่วนในของภาคใต้ก็จะมีหาดใหญ่แล้วก็ภูเก็ตนะครับซึ่งปีที่แล้วที่เราทำก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วเราก็อยากที่จะผลักดันต่อ
ครับ อืม ครับ
เพราะเรามีวัตถุประสงค์ที่อยากจะเพิ่มจำนวนสตาร์ทอัพในประเทศไทย ในตัวงานเองก็จะมีในส่วนของเวิร์กช็อปนะครับเราก็จะให้ความรู้นะครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
หลักๆแล้วเนี่ยครับประเทศไทยของเราเนี่ยเรายังสับสนระหว่าง SME กับสตาร์ทอัพนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าอยากทำธุรกิจเข้าสู่สตาร์ทอัพจังเลยนะครับจะทำยังไงดีธุรกิจของเราเนี่ยถือว่าเป็นสตาร์ทอัพไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็โอเคเราก็จะมีการจัดอบรมว่าwhat
อา อืม
is startup นะครับอยากให้ประชาชนอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยรู้ว่าสตาร์ทอัพคืออะไร
ครับ
ครับสตาร์ทอัพกับ SME ต่างกันยังไง แล้วก็ถ้าอยากอยู่ในธุรกิจอุตสาหกรรมนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง นอกจากให้ความรู้แล้วนะครับเรายังมีการให้ในเรื่องของเงินทุนด้วยนะครับในการที่จะผลักดันสตาร์ทอัพแผนที่เราวางไว้ก็จะมีการแข่งตามภูมิภาคก่อนนะครับแล้วก็
อืม อืม
จะมีการนำผู้ชนะของแต่ละภูมิภาคเนี่ยนะครับมาจัดงานเป็น
ครับ
Startup Thailand อีกครั้งหนึ่งที่กรุงเทพนะครับ
อืม ครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณคุณเพชรมากนะที่ให้ความรู้กันนะครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็ไปพูดคุยกับบูธหลักๆใน pavilion ของไทยนะครับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาอัปเดตข่าวสารดีๆกันรวมไปถึงช่วง The Inspiration ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอพักกันสักครู่ครับ
Cyber City Digital Life.